อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว รถเก่ากันมั่งนะครับ เคยเห็นการรีวิวรถใหม่กันเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็เป็นรถเก่าในตำนานคันหนึ่งนะครับ เป็น NSR สองร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นปี เก้าหนึ่ง นะครับ แต่ตอนที่ได้มานั้นได้มาตอนปี เก้าสาม นะครับ เป็นรถ ขนาด สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี อันนี้น่าจะหาได้ตามเน็ตนะข้อมูล สี่สิบห้า แรงม้านะครับ ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบ แรงบิด สามจุดเจ็ด กิโลกรัมเมตร ที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับ เรามาดูกันว่า คันนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่ข้างบนลงมาแล้วกัน ไฟหน้า เป็นไฟหน้าโคมยาวโคมเดียวนะแต่ว่าข้างในมีหลอดไฟสองหลอดเป็นแบบ สี่ เอช นะครับ เป็น สี่ เอช นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น R ธรรมดาครับ แต่ว่าโช้คหน้านี่เปลี่ยนเป็นใช้ของรุ่นตัว เอส อี หรือ เอส พี นะครับ แล้วก็ ที่ใส่น้ำมันเบรกข้างบนนี่ก็เปลี่ยนเป็นของ Racing Boy เนื่องจากของเดิมมัน เก่าจนเปื่อยไปแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ กันสะบัดนะครับ เป็นของ Daytona นะครับ ติดแบบปกกลับ ก็มันจะมีจุกมาให้ใส่กันสะบัดเลยนะครับ ส่วนที่โช้คก็เป็นตัวจับยึดโช้คทั่วไปธรรมดาครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์โยงมาจาก โรงงานอยู่แล้วนะครับ คันนี้แทบจะเดิมๆครับ แทบไม่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ก็มีท่อ ท่อนี้ก็เป็นของ ไทก้า Performance นะครับ ไทก้าไทยแลนด์นี่แหละ ตูดก็จะเป็นไฟสองดวงครับ มันจะมืดไปนิดนึงเพราะมันย้อนแสง ไฟสองดวงเหมือน NSR หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นแหละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มาก๊อปไป มีท่ออีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นท่อสองใบ ครับ ปล่องจะสวยงาม ตามท้องเรื่องนิดนึง นะครับ ก็เป็นรถที่หลายๆคนใฝ่ฝันที่จะครอบครองกัน บางคนก็อาจจะไม่ใฝ่ฝันก็ได้ ก็แล้วแต่ ก็ ประมาณนี้นะครับ โช้คหน้าก็สามารถปรับ ความแข็งสปริง ความหนืดน้ำมันได้นะครับ โอเค อย่างที่รู้กันก็คือเป็นรถสองจังหวะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเติม ทู ที Auto Lube นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเติมตัวเติม ทู ที เข้าไป ครับหม้อน้ำจอโค้งนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนที่ฮิตมาก พวกรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชอบชอบมาซื้อไปแปลงใส่กันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนขึ้น เพราะว่า อาจจะไปแต่งมาอาจจะไปทำอะไรให้มันแรงขึ้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะกลัวว่ามันจะร้อนก็เลยใช้หม้อน้ำของตัวนี้แหละครับจอโค้งนะครับ สวิงอาร์มหลัง ครับสวิงอาร์มหลังนี่จะเป็นแบบ คานโค้ง นะครับ ข้างขวานี่เป็นแบบคานโค้ง ข้างซ้ายก็เป็นคานตรงธรรมดา ครับ คานตรงธรรมดา ถ้า จริงๆจะเรียกว่ากรูอาร์มครับ แต่พอดี คันนี้ทำสีไปแล้วคำว่ากรูอาร์มก็เลยหายไป ความแรงก็ อย่าพูดถึงมันดีกว่านะครับ ไปสืบๆกันเอา ไม่ธรรมดาใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ ไม่ ไม่น่าเกลียด แล้วก็ไม่ได้แรงจนบ้าระห่ำอะไรนักมากมาย เรามาฟังเสียงมันกันดีกว่า เสียงท่อไทก้า จะเพาะสนอหูแค่ไหน มีควันออกมาครับ สองจังหวะต้องมีควัน ไม่มีควันก็พังครับ <laughs> ง่ายๆแค่นั้นเอง ไม่มีควันคือพังครับ เสียงก็ไพเราะสนอหูใช้ได้ครับ ไม่อยากเร่งสุดนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านก็จะขว้างขวดขว้างกระถางต้นไม้มากัน ก็ประมาณนี้ให้ได้ยินกัน นิดหน่อย โอเค พอจับใจความได้ว่าประมาณเสียงนี้แล้วกันนะครับ ก็ คันนี้ฟีลลิ่งในการขับขี่ถือว่าสุดยอดเยี่ยมยอดมากครับ การเข้าโค้ง นะครับ เกาะหนึบหนึบจริงๆครับ ถ้าเทียบกับรถรุ่นใหม่ๆ สมัยนี้บางคันก็ คันนี้ผมว่าเกาะกว่าเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดนะครับ แต่ก็ก็ถ้าเทียบกับบางคันบางรุ่นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ลงสนามได้เลยดีกว่า เดิมๆนี้ลงสนามได้เลยนะครับ ปรับเซตนิดหน่อย สามารถเอาไปแข่งขันได้เลย ถือว่า ทาง อ่า Honda Japan ทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงนะครับ ผมยอมรับ รัก Honda เพราะคันนี้เลยจริงๆ ปัจจุบันนี้ Honda ก็ ทำเพื่อเป็นการตลาดมากไปนิดนึงนะครับ โอเค ผมขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ